อาการของโรคเบาหวาน เราจะใช้สมุนไพรแก้เบาหวานลงเท้า ด้วยสมุนไพรหินฟ้าแลบ อาการพวกนั้นก็จะมีอาการเกี่ยวกับปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชา บางทีเหมือนมีไฟช็อต บางครั้งก็เหมือนน้ำร้อนลวก บางครั้งก็เหมือนไฟไหม้ เราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับอาการของเบาหวาน ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชา ได้อย่างชะงัดนักแล ซึ่งเราทำเป็นชาชงดื่มในการสะดวกใช้ กินอย่างไร สมุนไพรหินฟ้าแลบชะงัดนักแล สิบอกให้ สมุนไพรหินฟ้าแลบเป็นสมุนไพรทางเลือก เป็นสมุนไพรต่างประเทศ ชะงัดนักแลเลยครับ เบาหวานลงเท้า ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชา สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพร โจฮักนะสารคาม วันนี้อากาศตอนเช้าๆสบายๆนะท่านผู้ชม ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม 21 องศาเซลเซียสนะครับ อากาศสบายมากท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโรคภัย และก็ในการใช้สมุนไพร โรคภัยที่ผมมาพูดวันนี้เป็นอาการของคนที่เป็นโรคเบาหวานท่านผู้ชม คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยปลายประสาทส่วนปลายเนี่ยประสาทภาวะของปลายประสาทเนี่ยส่วนปลายไม่ว่าจะเป็นปลายมือปลายเท้า มีอาการของโรคเบาหวานมีอาการชา เพราะฉะนั้นเราก็จะมาพูดถึงอาการโดยรวมท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรที่จะมาบำบัดด้วย เอาละนะครับ อาการชาปลายมือปลายเท้าเนี่ยเป็นอาการภาวะของปลายประสาทส่วนปลายเนี่ยของปลายประสาทของเรานะส่วนปลายที่เกิดจากโรคเบาหวาน ซึ่งนะครับเขาเรียกว่าเบาหวานลงเท้า โอ้โหท่านผู้ชม เบาหวานลงเท้านี่ก็คือเป็นคำที่หลายๆคนต้องมาเจอสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน เบาหวานลงเท้าเนี่ยนะครับ ลงเท้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีอาการอย่างไร ก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อน บางคนเนี่ยในภาวะแรกๆเนี่ยปวดแสบปวดร้อน เหมือนโดนน้ำร้อนลวก เหมือนโดนไฟไหม้ แล้วแต่อาการคนเป็นมากเป็นน้อย และที่สำคัญนะท่านผู้ชม ก็คือถึงขนาดเป็นไฟเหมือนไฟช็อตมากเลยนะครับ ป๊าบเลย โอ้สะดุ้งเลยนะครับ และก็ส่งผลไปถึงในการใช้ชีวิตประจำวัน เป็นถึงภาวะโรคซึมเศร้า เราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัด ในการที่เราเอาทำเป็นชาชงดื่มคือในสะดวกใช้เนี่ยแหละท่านผู้ชม อาการปลายมือปลายเท้าเนี่ยหรือเบาหวานลงเท้าเนี่ยที่เขาเรียกกันนะครับ ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็จะมีภาวะของคนที่ มีน้ำตาลในเลือด มากน้อยแล้วแต่แต่ละคนท่านผู้ชมในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยพฤติกรรมการกินของคนเราเนี่ย มันแตกต่างกันนะครับบางคนก็กินหวานน้อยหวานมากหวานแล้วแต่นะครับมีระดับของมันขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับอาการที่เป็นอยู่ก็คือปลายมือปลายเท้าชาเนี่ยที่เบาหวานลงเท้าเนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับ เอ๊ะทำไมเบาหวานไม่ลงมือเหรอลงเหมือนกันนะครับปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้านี่แหละแต่ว่าส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเล่ากันบอกว่าเบาหวานลงเท้า คือมีอาการชาชาอย่างไร บางคนเป็นอย่างนี้นะบางคนเป็นน้อยเบาหวาน คือน้ำตาลในเลือดน่ะมันมีเป็น ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็จะมีอาการชาปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ย คือไม่มาก คือรู้สึกว่าเป็นได้เฉพาะตอนกลางคืนเล็กๆน้อยๆ แต่บางคนที่มีระดับน้ำตาล ในเลือดเยอะ ก็เป็นทั้งกลางวันเป็นทั้งกลางคืนนี่ถือว่าหนักนะท่านผู้ชมคือทำให้เป็นโรคนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ป๊าบนะครับเดี๋ยวมันก็เหมือนไฟช็อตเดี๋ยวมันก็ร้อนไปที่ขาเดี๋ยวมันก็ร้อนไปที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าโอ้นะครับ เป็นอะไรที่เราจะใช้สมุนไพรในการช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีท่านผู้ชมทราบไหมว่า บางคนเนี่ยนะครับบางคนอาโจพูดบางคนเพราะว่าโจมีแฟนคลับที่มากมาย บางคนมาบอกกับโจว่า เหมือนมีไฟช็อตแบบรุนแรงอ่ะคุณโจเป็นทั้งกลางวันกลางคืนเลย เราก็บอกไปว่าน้ำตาลในเลือดมากเกินไป ก็ถามไปว่า พฤติกรรมการกินเป็นอย่างไรบ้างพฤติกรรมการกินก็คือบางคนเขาก็กินส้มเขียวหวานซื้อมา ผลหนึ่งคงเขาคงไม่ขายครับแม่ค้าเป็นโลเลยครึ่งโลนะครับก็นั่งหูแบบจิบกิน ส้มเขียวหวานนี่น้ำตาลขึ้นเลยนะท่านผู้ชมแค่ผลสองผลเนี่ยขึ้นแบบปี๊ดเลย อันนั้นก็คือ เยอะนะครับ และบางคนก็กินกล้วยน้ำว้ากินกล้วยหอมนะครับบางคนก็แอบไปกินอ้อยนะครับกินน้ำอ้อยคนที่เป็นเบาหวานอย่าโกหกแล้วกันนะครับทราบดีท่านผู้ชม เราก็มาพูดกันเลยว่าในการใช้ชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในการลดน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีท่านผู้ชมและ นะครับมันจะขับเลยมันจะคือน้ำตาลคน น้ำตาลคนที่เยอะๆเนี่ยหน้าก็จะซีดก็จะเหลืองและมีอาการปวดฉี่บ่อยท่านผู้ชมฉี่บ่อยเยี่ยวบ่อยนี่แหละนะครับมีการขับถ่ายบ่อยและในการพักผ่อนตอนกลางคืนเนี่ยถ้ากลางคืนนะ10 กว่าครั้งนี่ท่านไม่ได้นอนเลยนะครับแล้วก็ มีการอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวมีแรง โอ้โหเป็นถึงขนาดโรคซึมเศร้าแล้วก็อยากจะฆ่าตัวตายนะครับให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย เราจะมาลดน้ำตาลในเลือด อาการมือเท้าชาหรือเบาหวานลงเท้า ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชาด้วยสมุนไพรใบชาหินฟ้าแลบท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดมาคุยกันในการใช้ชีวิตที่ง่ายๆท่านผู้ชมในของคนที่เป็นโรคเบาหวาน และในการที่จะมาบำบัด นะครับ ซึ่งนะครับโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรท่านผู้ชมก็ทำในรูปแบบของซองชาชงดื่มสะดวกใช้เนี่ยท่านผู้ชม เราก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ได้อย่างดีอาการปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชามันจะลดได้เลยนะครับ ก็ประมาณ ถ้ากินอยู่นะกินประมาณสัก1 เดือนเดือนกว่าๆนี้ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชาเนี่ย ก็จะ ค่อยๆลดลงแล้วก็หายไปในที่สุดท่านผู้ชมบางคนนี่เป็นน้อยนะครับปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชานี่เป็นน้อยมันก็ ไม่เป็นปัญหาก็อาจจะบางคนอาจจะกิน2 อาทิตย์3 อาทิตย์ ก็คืออาการพวกนั้นน่ะอาการชานะชาปลายมือปลายเท้าเนี่ยก็จะลดน้อยลงแล้วก็หายไปเลยนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาควบคุมอาหารการกินท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นการใช้สมุนไพรเนี่ยนะครับต้องเข้าใจนะท่านผู้ชมว่าการใช้สมุนไพรเนี่ยต้องให้รอบคอบนะครับสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ย เป็นอะไรที่ลดน้ำตาลได้ดีจริงๆแล้วก็ควบคุมน้ำตาลได้ดีจริงๆถามว่ายาโรงพยาบาลจำเป็นต้องกินไหมไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในหลอดเลือดในเลือดของเราได้อย่างดีบางคนไปเจาะเลือดเนี่ยท่านผู้ชมเจาะเลือดปุ๊บ เลือดมันหนืดไงนะครับโอ้ยบีบแล้วก็บีบเค้นแล้วก็เค้นนะครับไม่ออกเลย แบบ เป็นแบบกลมๆอยู่งั้นน่ะมันไม่พุ่งถ้ากินสมุนไพรชนิดนี้นะครับไม่ถึงอาทิตย์ท่านผู้ชม เลือดนี้พุ่งพล่านเลยนะครับก็คือเลือดนี้ไหลดีเลยเวลาเราไปตรวจเลือดเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานเขาจะรู้ดีนะครับรู้ดีกว่าผมอีกด้วยนะครับแต่ว่าผมก็ได้ข้อมูลมาไม่ว่าจะเป็นลูกหลานผมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยชอบโกหกนะครับก็คือว่าชอบไปกินของหวานนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณโจใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบแล้วเนี่ยน้ำตาลฉันยังขึ้นนะแล้วคุณกินอะไรเข้าไปบ้างแต่ละวันนะครับส้มเขียวหวานเป็นกิโลท่านผู้ชมกล้วยน้ำว้าอีกเป็นหวีโอ้ตายแล้วนะครับมันต้องยับยั้งชั่งใจบ้างในการใช้ชีวิตนะครับในการกิน นะครับไม่ว่าเราจะกินผลไม้นะครับผลไม้ใดๆก็แล้วแต่นะครับที่มีรสหวานมันก็ให้น้ำตาลแต่ถ้าหากท่านที่อยาก ควบคุมแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆอยู่กับโจนานๆนะแล้วก็โรคนี้นะครับสามารถที่จะควบคุม น้ำตาลในเลือดได้แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีนะครับต้องใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบนี่แหละท่านผู้ชมซึ่งทำเป็นชาชงดื่มอ้าวกินอย่างไรเรามาพูดถึงการกินดีกว่านะครับการกินเนี่ยท่านผู้ชม การกินเนี่ยที่แก้อาการปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชาเนี่ยถ้าหากบางคนมีอาการแบบมีไฟช็อตมีอาการปวดแสบปวดร้อนมีอาการนอนไม่หลับนะครับและไม่หลับบางคนก็เป็นน้อยก็เป็นเฉพาะกลางวันบางคนก็เป็นมากก็เป็นเฉพาะกลางคืนสะดุ้งเลยนะครับคือมันชาไปหมดแล้วบางทีมันมีอาการปวดแสบปวดร้อนเหมือนไฟไหม้เหมือนไฟช็อตด้วยนะครับสะดุ้งทีตื่นทีปวดฉีกไปฉีกนั่นแหละนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรนี้ชนิดนี้นะครับในการที่จะมาบำบัดในการกินนะครับ ใช้ได้ดีท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรหินฟ้าแลบ เพราะนี่คือประสบการณ์ที่มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ สมุนไพรชนิดนี้แบบ คือโจจะพูดคลิปหลายๆคลิปแล้วก็จะออกอาการแบบเลี่ยงๆมาเลยว่า เบาหวานลงเท้าเป็นอย่างไรปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชาเป็นอย่างไร ลดน้ำตาลในเลือดเป็นอย่างไรนะครับทีนี้การกินเนี่ยถ้าคนที่เป็นหลายๆปีเบาหวานเป็นหลายๆปีนะครับก็กินประมาณ1เดือนท่านผู้ชมอาการปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชาเนี่ย มันลดลงแล้วก็หายไปเลย นะครับเพราะว่า มันลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ขับน้ำตาลในเลือดออกไปเนี่ย ในเมื่อน้ำตาลในเลือดมันน้อยลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้เอามาเป็นพลังงานแล้วเนี่ย เลือดเราก็จะไหลเวียนดีอาการที่ท่านนอนไม่หลับท่านก็จะนอนหลับอาการที่ท่านปวดแป๊บๆปวดแสบปวดร้อนที่ตรงปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะครับหรือทั้งตัวเลยก็ว่ากันไปท่านผู้ชม นั่นแหละอาการพวกนั้นมันก็จะส่างซาไป และท่านก็จะนอนหลับได้สบายเพราะ เลือดลมไหลเวียนดีด้วยสมุนไพรชาหินฟ้าแลบท่านผู้ชม นะครับขอบอกเลย วันนี้นะครับก็เป็นการที่เรามา ลงเกี่ยวกับ ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชาเบาหวานลงเท้าที่เขาเรียกกันนะครับเพราะปลายประสาทนะครับภาวะของปลายประสาทส่วนปลายเนี่ย มันมีปัญหาเขาเรียกว่าเบาหวานลงเท้าแต่นะครับ มันไม่ได้ลงเท้าอย่างเดียวท่านผู้ชมปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยมันชาบางคนนวดหายาดมยาหม่องหาอะไรมานวดมันไม่หายนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างในเพราะว่าน้ำตาลมันไปขวางอาการเดินของเลือดนะครับทำให้เลือดเราหนืด พอเลือดเราหนืดเนี่ย เราก็เลยชานะครับแค่นั้นเองนะครับในการเข้าใจชาที่ตรงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเขาเรียกว่าเบาหวานลงเท้าปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชาท่านผู้ชมใช้สมุนไพร หินฟ้าแลบ ชาสะดวกดื่มนะครับสะดวกในการชงดื่ม ที่นี่กินอย่างไรท่านผู้ชมโจก็จะมาพูดยาวสักนิดนึงการกินนะครับก็ ถ้าท่านที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วนะครับ ที่มีอาการนะมันก็จะเสียบุคลิกภาพไปหมดเลยนะครับอาการนอนไม่หลับพวกนั้นก็จะค่อยๆหายไปนะครับอาการกังวลอาการโรคซึมเศร้าก็จะหายไปไม่ต้องฆ่าตัวตายนะครับเบาหวานรักษาได้นะครับเบาหวานในการที่เราจะอยู่ในโลกนี้อีกต่อไปได้เราต้องมีพฤติกรรมการกินน้ำตาลให้น้อยลงนะครับกินก็กินพอประมาณท่านผู้ชมเราก็จะใช้สมุนไพรนี้ในการขับและก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีท่านก็จะนอนหลับสบายปุ้ยเลยนะครับ และก็อาการในการขับถ่ายเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับและในการฉี่นะครับก็จะลดลงท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า คนที่เป็นเบาหวานนานๆเนี่ยโจให้กินสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยแรกๆเนี่ยเขาจะฉี่บ่อย ฉี่คืนละ9ครั้ง10ครั้ง11ครั้งหลังจากนั้นก็ร่วมเดือนก็จะส่างซาลงครั้ง2ครั้งนะครับ3ครั้งก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับทีนี้การกินกินอย่างไรการกินเนี่ยในการแก้อาการเบาหวานลงเท้าเนี่ยก็คือนะครับ ทำให้นะครับเบาหวานลงเท้าของเราเนี่ยเราจะกินอย่างไร เช้ากลางวันเย็นครั้งละ1แก้วนะครับ คือน้ำต้องให้ได้3แก้วท่านผู้ชมต่อซองหนึ่งก็คือน้ำร้อนๆเทลงไปเลยเทลงในแก้วเลยหรือบางคนนะครับก็จะเอาไป ทิ้งลงใน อาการน้ำร้อนเลยนะครับในการกดแล้วก็หลังจากร้อนแล้วเราก็ถอดท่านผู้ชมถอดกาไฟฟ้าหรือถ้าเป็นกาแบบกาถ่านเนาะที่เราไปตั้งเตาถ่านเราเตาแก๊สก็แล้วแต่ เราก็พอร้อนเดือดแล้วเราก็เอาลงนะท่านผู้ชมเอาใส่ลงทั้งซองชานี่แหละนะครับกินตอนเช้า1แก้วตอนเที่ยง1แก้วตอนเย็น1แก้วนะครับก่อนอาหาร 20-30 นาทีท่านผู้ชม เบาหวานนี่ลดลงเลย 400-500 ก็ลดลงได้นะครับภายในอาทิตย์เดียวท่านผู้ชมก็จะเหลืออยู่ประมาณ100กว่านะครับก็อยู่ในระดับที่ปกติเราก็ควบคุมอาหารการกินด้วยนะครับคนที่เป็นโรคเบาหวานอย่าโกหกนะครับอันนี้เราก็มาพูดกันเนาะทีนี้นะครับในการกินเนี่ยเราจะกินทุกวันไหมกินทุกวันประมาณ1เดือนนะครับหลังจากนั้น1เดือนไปแล้วเนี่ยเบาหวานเริ่มอยู่เข้าที่แล้วเรากินวันเว้นวัน พอเดือนที่2เนี่ยเรากินวันเว้นวันเดือนที่3นะครับ 2-3 วันค่อยมากินต่อซองทีท่านผู้ชมแล้วก็ควบคุมการกินไปด้วย น้ำตาลในเลือดนะครับอาการปลายมือปลายเท้าชาคนที่เป็นเยอะๆนะครับก็จะไม่นั่นนะครับก็จะไม่มีอาการพวกนั้นเลยอาการเหมือนไฟช็อตอาการปวดแสบปวดร้อนเหมือนน้ำร้อนลวกเหมือนไฟไหม้ก็จะไม่มีนะครับก็จะทำให้เรานอนหลับสบายนะครับแล้วก็ อาการที่บอกว่าเบาหวานลงเท้าเนี่ย ตัดไปได้เลยนะครับ บางคนนะท่านผู้ชมยิงคำถามมาเลยว่า เอ๊ะคุณโจ อันนี้ไม่ได้นอกเรื่องนะ บางคนยิงคำถามว่าคุณโจ หินฟ้าแลบเนี่ยมันเป็นสมุนไพรปลุกเซ็กหรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่นะครับ คือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยท่านผู้ชมกระดอเขาไม่แข็ง ต้องขอกราบขออภัย พูดตรงๆเลยนะครับ น้องชายหนอนน้อยเนี่ยมันไม่แข็ง พอไม่แข็งเนี่ยเพราะว่าน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ย มันไปเกาะอยู่ตามหลอดเลือดของเรา มันไปขวางการเดินของเลือดเนี่ย เลือดไหลไม่สะดวก น้องชายก็เลยไม่แข็ง กระดอก็เลยไม่แข็งท่านผู้ชม นั่นแหละ ทีนี้พอตัวเนี้ยมันไปช่วยลดน้ำตาลที่อยู่ในหลอดเลือดของเราเนี่ย อยู่ในเลือดของเราเนี่ย มันช่วยลดเนี่ย เลือดก็ไหลเวียนได้ดี น้องชายหนอนน้อยนะครับ กระดอก็เลยแข็งขึ้นมาท่านผู้ชม แค่นี้เองนะครับ ก็กราบขออภัยนะที่พูดตรงๆเลยนะครับ ก็มีสุภาพบ้าง ไม่สุภาพบ้าง แต่ว่าก็เป็นภาษาที่เราใช้กันมาเนิ่นนานท่านผู้ชมนะครับ กระดอแข็งหรือไม่แข็งอยู่ที่น้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบ ชะงัดนักแลเลยครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพรอีกช่องหนึ่งนะท่านผู้ชม ให้ความรู้ตามไปด้วยนะครับ ตามไปด้วยก็อาจจะสลับกันนะครับ ในการใช้สมุนไพร และก็ในการแนะนำสมุนไพรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนอกหรือเทศ หรือในประเทศเรานี่แหละนะครับ เราก็จะแนะนำกันในสิ่งที่ดีๆ โจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร สวัสดีครับ ชะงัดนักแลเลยครับ เบาหวานลงเท้า ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชา ชะงัดนักแลครับ ที่บอกให้